คุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่เมื่อวานนี้ย้อนภาพหน่อยได้ไหมเป็นคดีสำคัญก็คือว่าเป็นอดีตครูถูกไหม
ใช่ค่ะ
ชื่อว่าคุณนาคอนันตรังสีขอภาพที่ฆาตกรเนี่ยเห็นบอกว่าเอาจริงก็คือสวนกับช่องแปด
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหม สวนกับช่องแปดเลยเพราะว่าตอนที่เราเองได้รับแจ้งว่าอดีตครูนาคเนี่ยซึ่งปัจจุบันแกอายุหกสิบปีคุณผู้ชมฮะแกโดนยิงแล้วแกก็เสียชีวิตแล้วตอนนั้นเนี่ยมีการไปเจอว่าคือในรถเนี่ยมันมีเอกสารเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินคดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือด้วยความเคารพจริงเขาบอกว่าคุณนาคอาจจะรับงานเรื่องวิ่งเต้นคดีอะไรหรือไม่แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยตัวของฝั่งคนร้ายคุณผู้ชมฮะมันก็เลยโกรธแค้นคดีเนี่ยอาจจะไม่สำเร็จหรือไม่อย่างไรก็เลยมายิงทิ้งและนี่คือภาพที่ฆาตกรสวนกับรถช่องแปด
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
คือคุณผู้ชมจำได้ไหมถ้าเปิดภาพจุดเกิดเหตุขึ้นมาคู่ขนานกันด้วยกับวงจรปิดตัวนี้คุณนาคเองเนี่ยแกโดนยิงตายคารถเลยนะฮะตรงบริเวณถนนชนบทสายเกาะเกิดบางไทรอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาภาพรถที่เกิดเหตุกับจุดที่เกิดเหตุ ตำรวจเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาไปเจอเอกสารมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกสัญญาอะไรต่างๆเป็นจำนวนมากแล้วก็ในที่สุดเนี่ยพอตอนที่ตำรวจไปไล่วงจรปิดคุณผู้ชมเอาช้าๆเรื่องนี้ตำรวจไปเห็นว่าตัวของคุณนาคออกจากบ้านแต่ไม่เห็นคนร้ายตาม
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยคาดการณ์ว่าเป็นไปได้คนร้ายอาจจะมาเจอระหว่างทางแล้วยิงทิ้งเลยสุดท้ายไอ้ภาพซ้ายมือเนี่ยคือจังหวะที่ช่องแปดจะไปทำข่าวอีกหมายหนึ่งดันสวนกับฆาตกรโดยบังเอิญแต่เราไม่รู้ไงว่าไอ้เนี่ยคือฆาตกรซึ่งไปยิงทางด้านของคุณนาคมาเจ็ดนัดซ้อนคุณผู้ชมครับอีกอันหนึ่งเปิดภาพโทรศัพท์มือถือเมื่อวานที่ค้างเอาไว้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ค่ะ
ที่ไปเจอว่าถูกทิ้งไว้อยู่ริมถนนเพราะคดีนี้มันแปลกคือตัวของคนร้ายเข้าใจว่าโทรศัพท์มาหาครูนาคแล้วตอนที่มันยิงเจ็ดนัดซ้อนกู้ภัยมาเก็บศพครูนาคกู้ภัยเห็นโทรศัพท์ครูนาคเนี่ยยังเปิดอยู่ก็เลยฮัลโหลฮัลโหลไปยังปลายสายปลายสายมันไม่ตอบเลยไปประมาณกิโลกว่าๆไปเจอโทรศัพท์เหมือนกับว่าตกอยู่ด้วยล่าสุดหลังจากนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาอันนี้คือโทรศัพท์ที่มีการฟังเสียง
ค่ะ ค่ะ
ของครูนาคถูกไหม
ใช่ค่ะ ของครูนาค
นี่คือของครูนาคนะฮะนี่คือของครูนาคโทรศัพท์อีกตัวหนึ่งที่มันไปตกอยู่ข้างทางเลยไปกิโลกว่ามันจะเป็นโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอเป็นรูปชายหญิง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่าไอ้ตรงหน้าจอนี่นี่นี่อันนี้สำคัญอ่ะเปิดเต็มจอเลยครับคราวนี้เปิดเต็มจอคุณผู้ชมครับไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนะฮะ
อืม
มันคือ
มือถือของทางด้านคนร้ายคือตี๋ใหญ่ค่ะ
ตี๋ใหญ่คุณผู้ชมดูภาพตรงนี้ก่อนขึ้นข้อมูลให้ดูเพราะโทรศัพท์นี้ตกอยู่ริมถนน หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจเขาเลยพบว่าไอ้โทรศัพท์เครื่องนี้มันน่าจะเป็นโทรศัพท์ของคนร้าย
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ออกหมายจับตี๋ใหญ่แล้วนะฮะ ให้คุณผู้ชมดูภาพหน้าชัดๆสักนิดหนึ่งตามหมายจับเพราะว่าในหมายจับแห่งนี้ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาคู่กับวงจรปิดรถของคนร้ายที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนนคู่ขนานกันขึ้นมาเลยฮะ โดยเบื้องต้น รถคนร้ายมุมอื่นๆ แล้วคำถามก็คือว่าตอนที่เราไปติดตามเนี่ย
ค่ะ
ตำรวจเองเนี่ยวันนี้คุณผู้ชมฮะเขามีการเช็คประวัติจนกระทั่ง
ค่ะ
ไปทราบมาว่าโทรศัพท์ที่ทิ้งอยู่ข้างทางคนร้ายน่าจะยิงเสร็จแล้วมันโยนทิ้งพอมันโยนทิ้งเสร็จปั๊บคุณผู้ชมฮะมันไม่ได้วางหูพอมันไม่ได้วางหูคนมาเก็บศพคุณนาคเขาก็ฮัลโหลฮัลโหลไปยังปลายสายแต่เข้าใจว่าไอ้มือยิงมันทิ้งโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์มันก็เลยเงียบแต่มันไม่ได้กดวางหูเหมือนกันหลังจากนั้นมอเตอร์ไซค์ของมันเนี่ยมันก็ขับไปเรื่อยๆจนตำรวจเจอว่ามันมีเพื่อนมารับถูกไหมนี่เอากลับมาตรงนี้คุณผู้ชมครับวันนี้เขาจะแกะรอยจากโทรศัพท์เครื่องของไอ้ตี๋ใหญ่นั่นแหละเปิดภาพวันนี้ขึ้นมาเลยตำรวจไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมจุดที่ไอ้ตี๋ใหญ่มันโยนโทรศัพท์มือถือทิ้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็น่าสนใจว่าปกติคนร้ายมันไม่ควรโยนมือถือทิ้งนะเพราะการโยนมือถือทิ้งเนี่ยมันจะโดนแกะรอยตำรวจเนี่ยเขาลงไปตรงจุดที่คนร้ายโยนมือถือทิ้งแล้วเอาเครื่องเนี่ยไปสแกนหาวัตถุโลหะเพิ่มเติมเพราะว่าในจุดตั้งแต่ตอนที่ครูนาคโดนยิงเนี่ยกับจุดที่ทิ้งมือถือคุณผู้ชมฮะมันห่างกันเนี่ยประมาณสักกิโลกว่าๆเมื่อกี้ที่เราขึ้นข้อมูลให้ดูเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันจะมีเสื้อคลุมเสื้อคลุมก็คาดการณ์ว่าเป็นเสื้อคลุมของคนร้ายห่างจากจุดฆ่าเก้าร้อยเมตรส่วนมือถือเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่คนร้ายโยนอยู่ข้างทางห่างไปประมาณสี่กิโลชุด
ค่ะ อืม
อี โอ ดี นำเครื่องตรวจจับโลหะมาทำการค้นหาอาวุธปืนเพราะยังไม่เจออาวุธแต่อย่างใดนี่คือภาพล่าสุดนะฮะ แล้วก็ขณะเดียวกันต้องให้คุณผู้ชมดูตรงนี้เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ย
ค่ะ
ในส่วนของรายละเอียด
ค่ะ
ของทางโทรศัพท์
ค่ะ ค่ะคือ
โทรศัพท์เนี่ยของคนร้ายคุณผู้ชมฮะมันมีการ มีการโทรทั้งหมดเนี่ยสามสิบสี่สาย
ใช่ มี missed call ค่ะ
มีสายโทรเข้าสามสิบสี่สายนะฮะ
อืม
แล้วตำรวจก็เลยออกหมายจับนายธนสันนินประเสริฐหรือว่าตี๋ใหญ่ ล่าสุดเนี่ยทางด้านของตำรวจเองเนี่ยกำลังแกะรอยตี๋ใหญ่แต่วันนี้หลังจากที่ผู้สื่อข่าวตามไปจนกระทั่งเจอว่ารู้ชื่อรู้นามสกุลแล้วเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยวันนี้ไปที่บ้านตี๋ใหญ่เลยอยู่ในอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตัดภาพไปที่บ้านตี๋ใหญ่หน่อยโดยวันนี้เราไปถึงปั๊บปรากฏว่าบ้านเนี่ยเขาจะปลูกสองหลังติด
อืม ใช่ค่ะทางด้านของทีมข่าวของเรานะคะพอไปถึงนะคะก็ปรากฏว่าไปเจอทางด้านคุณตาของผู้ก่อเหตุคือตี๋ใหญ่ค่ะเราก็เลยไปคุยกับคุณตาอายุแปดสิบสามปีนะคะคุณตาบอกว่าคือบ้านตรงนี้จริงๆเป็นบ้านที่ครอบครัวปลูกติดกันสองหลังแล้วก็หน้าบ้านสองชั้นเป็นบ้านของตี๋ใหญ่แล้วก็จะมีรถเก๋ง Honda Civic สีบรอนเทาจอดอยู่หน้าบ้านด้วยคุณตาวัยแปดสิบสามเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าจริงๆเนี่ยตี๋ใหญ่ไม่ได้เข้ามาที่บ้านนะรวมถึงไม่ได้ติดต่อคนที่บ้านเป็นเวลาหลายปีแล้วค่ะเขาไปอยู่ข้างนอกกับแฟนของเขาที่ผ่านมาคุณตาบอกไม่ได้คุยอะไรกับตี๋ใหญ่เลยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ารู้ว่าหลานชายคนนี้มีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งนี่เป็นกฎเหล็กของครอบครัวถ้าลูกหลานไปเกี่ยวกับยาเสพติดคุณตาบอกจะไม่สนใจจะไม่ติดต่อพูดคุยด้วยเลยนะคะแล้วก็มีการเตือนไปแล้วก็เลยมีการตัดหางปล่อยวัดไปค่ะรวมถึงในอดีตหลานชายคนนี้มีคดียาเสพติดและคดีพยายามฆ่าและเรื่องล่าสุดที่ก่อเหตุนี้คุณตาบอกไม่ทราบเลยค่ะแล้วก็ไม่มีอะไรจะฝากไปถึงหลานชายด้วยค่ะ
ไม่รู้ เมื่อตอนนั้นนะที่เขาอย่างนั้นนะก็เคยคุยกันแล้วตั้งแต่เขาไปมีลูกมีเมียไปอยู่กับเมียที่ไหนก็ไม่รู้เมียเขาไม่รู้ใครตาใครเขาก็ไม่ค่อยได้มาเลย
อ่าฮะ
อืม
เขากลับมาบ้างไหม
นะ ฮะ
ไม่เขากลับมาบ้างไหมช่วงเนี้ย
ล่าสุดพ่อเจอลูกชายวันไหนฮะ
โอ้มันนานแล้วที่เจอช่วงนี้เขาไม่ค่อยได้มาแล้ว
อืม
ไม่รู้ไปหากินอะไรแต่อะไรผมก็ไม่รู้เรื่องหรอก
พ่อถามหน่อยย้อนไปคดีพ่อรู้ไหมว่าเขาเคยมีคดีแบบ ขอโทษทีนะพ่อ
พยายามฆ่า
เออ
พยายามฆ่ายาเสพติดพวกเนี้ยที่เสนา
ไม่รู้ผมไม่รู้เขาฆ่าอะไรผมก็ไม่รู้มันก็ไม่เคยมาบอกผม
อ๋อแสดงว่าไม่ได้ติดต่อกันนานแล้ว
อืม
ไม่ไม่ได้ติดต่อผมไม่เรื่องนี้ผมไม่สนใจอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ผมไม่ได้ว่ามึง ยังไงก็เรื่องของมึง
เป็นปีแล้วไหมพ่อไม่ได้ติดต่อลูกชาย
เออบอกเออ บอกบอกบอกอย่างนี้ไปแล้วแต่มึงไปหากินอะไรก็ไปเพราะพ่อหากินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาอาชีพอย่างนี้พ่อก็ไม่เคยหากิน
อ๋อ อืม พ่อพ่อทราบข่าวไหมว่ามันมีเหตุยิงกันแล้วมีคนตายอ่ะ
ที่ปังปะอินอ่ะ
บางปะอิน
ไม่ได้ยินข่าวเลยไม่รู้ผมไม่รู้เนี่ย
แสดงว่าตำรวจก็ไม่ได้มาถามพ่อเลย
อืม
ไม่เข้ามาเลยก็มันไม่ได้มาแล้วก็ผมไม่ได้สนใจนะไม่ใช่ลูกผมมันเป็นหลานผม
เป็นหลานอ๋อ
เออเพราะลูกผมเนี่ยไม่มีเกเลยเพราะลูกผมมาทำมาหากินทุกคน
แสดงว่าแสดงว่า
มีเหล้าเรือนหมดแล้ว
พ่อเนี่ย พ่อนี่เป็นเป็นเป็นเหมือน
พ่อเลี้ยงเหรอ
พ่อเลี้ยงหรือว่าเป็นปู่ครับ
ไม่พ่อเนี่ยก็คือว่าเป็นตาเงี้ย
เป็นตาเป็น
อ๋อตาเขา
เออ
เป็นพ่อของแม่
เออ
อ๋อ
อ๋อ
แม่เขาก็ ไปอยู่มีผัวใหม่
ครับหลังจากนั้นคุณตาบอกว่าไม่ได้เจอกับตี๋ใหญ่เลยเปิดภาพโทรศัพท์มือถือที่ตำรวจเข้าไปเจอข้างทางหน่อยนะฮะภาพที่ตำรวจไปเก็บหลักฐานเลยเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ตี๋ใหญ่หนีเนี่ยคือมันน่าสนใจก็คือคุณผู้ชมฮะพอตำรวจเข้าไปเจอหลักฐานสำคัญเนี่ยก็คือทางด้านของโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมขึ้นผังตรงนี้ให้คุณผู้ชมดูคู่ขนานกันว่าตั้งแต่จุดที่เขาฆ่าครูนาคใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เส้นทางที่หลบหนีมันจะมีของที่เขาทิ้งเอาไว้ก็คือตาม ตามระยะทางเลย
เส้นทาง ค่ะ มีพอจากยิงปั๊บก็จะไปทิ้งเสื้อคลุมสีดำเอาไว้หลังจากนั้นก็ไปทิ้งโทรศัพท์มือถือจุดสีแดงเอาไว้หลังจากนั้นเขาก็มีการขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปตามเส้นทางต่างๆค่ะ
วันนี้ล่าสุดครับเมย์
ตำรวจก็เลยเอาหลักฐานต่างๆที่เก็บได้ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นรองเท้าที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุไปให้แฟนสาวของตี๋ใหญ่ยืนยันว่าใช่ของตี๋ใหญ่หรือเปล่านะคะซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านของแฟนสาวซึ่งเป็นผู้หญิงที่ปรากฏอยู่ในมือถือของตี๋ใหญ่ที่เป็นถ่ายรูปหน้าจอเนี่ยนะคะบอกกับทางด้านของตำรวจบอกว่ามอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในการก่อเหตุตามกล้องวงจรปิดเป็นของนายตี๋ใหญ่สามีจริงๆส่วนเสื้อสีดำที่ใช้ในการก่อเหตุอันนี้ยังไม่ยืนยันว่าเป็นของตี๋ใหญ่หรือเปล่าแต่เสื้อสีแดงที่สวมหลังก่อเหตุตอนหลบหนีเป็นของตี๋ใหญ่ค่ะเพราะหลังจากก่อเหตุได้กลับมาที่บ้านส่วนรองเท้าที่เห็นในกล้องวงจรปิดขี่มอเตอร์ไซค์ยืนยันว่าเป็นของตี๋ใหญ่จริงๆนะคะตอนนี้ทำให้ตำรวจมีข้อมูลจากแฟนสาวในส่วนของหลักฐานผู้ก่อเหตุค่ะ
คุณผู้ชมครับแล้วก็วันนี้พอหลังจากเกิดเรื่องอันนี้ก็เพื่อความเป็นธรรมด้วยคือล่าสุดเนี่ยเราไปที่รถของครูนาคถามว่าทำไมตี๋ใหญ่มันถึงต้องฆ่าครูนาคแล้วมันยิงถึงเจ็ดนัดซ้อนประเด็นคืออย่างนี้ฮะเปิดภาพรถของครูนาคขึ้นมาหน่อยเพราะว่าในรถของครูนาคตอนที่ตำรวจเนี่ยเขาไปเจอหลักฐานเนี่ยเขาบอกว่าในรถเนี่ยมันมีเอกสารเป็นเอกสารเรื่องเกี่ยวกับคดีความต่างๆเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วตัวของครูนาคเนี่ยแกทำงานอะไรกันแน่ถูกไหม
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
จนมันมีกระดาษใบหนึ่งเดี๋ยวขึ้นภาพกระดาษให้ดูคู่ขนานกันหน่อยนะฮะกระดาษใบนี้น่าจะอยู่ในรถถูกไหมฮะเม
ใช่ค่ะใช่ค่ะอยู่ในรถ
กระดาษใบนี้เขียนว่าอะไรเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมดูนะฮะ มันมีตัวที่เราตีกรอบไว้ให้คุณผู้ชมดูลายมือเนี่ยมันอาจจะแกะยากสักนิดหนึ่งแต่เข้าใจว่าตัวของทางด้านคนตายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือครูนาคเขียนว่ายี่สิบแปดมกรา ตี๋ใหญ่ตัดสินคดีที่ศาลอยุธยา
ค่ะ
อันนี้แหละฮะเลยทำให้มีน้ำหนักในรายงานข่าวของตำรวจว่า เป็นไปได้ไหมตีเนี่ยมันไปให้ครูนาค
อืม ค่ะ
ช่วยเรื่องของคดีความ
อืม
แล้วปรากฏว่ามันคงรู้ว่ามันอาจจะต้องแพ้ใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
เงินว่าจ้างเนี่ยตามรายงานข่าวคือห้าแสน
ห้าแสนค่ะ
ห้าแสนนะฮะ แล้วดูเหมือนกับมันน่าจะไม่รอด
อืม
เป็นไปได้ไหมเมื่อตี๋ใหญ่เสียเงินไปแล้วห้าแสน
ค่ะ
แล้วคิดว่าไม่รอด ก็เลยยิงทิ้ง
อืม
นี่
ค่ะซึ่งเนี่ยนะคะเป็นภาพที่เป็นกระสุนที่อยู่ที่รอยรถของทางด้านผู้ตายนะคะก็คือครูนาคค่ะซึ่งวันนี้นะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการไปตรวจสอบในรถของผู้ตายที่จอดอยู่หลังสถานีตำรวจสภ.บางปะอินผู้สื่อข่าวไปสังเกตการณ์ด้วยนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่ารถเก๋งของผู้ตายเนี่ยนะคะก็จะมีร่องรอยกระสุนอยู่นะคะสามจุดที่ประตูด้านล่างค่ะ
นี่ และเป็นไปได้ไหมว่าตัวของคนร้ายเอาแหละคุณผู้ชมฮะเห็นวงจรปิดมันขี่มอเตอร์ไซค์มา น่าจะมีการเรียกให้ทางด้านครูนาคจอดรถ
อืม
แล้วกระจกรถเนี่ยมันมีการลดลงมาระดับหนึ่งเป็นไปได้ไหมครูนาคก็น่าจะมีการลงมาคุยด้วย
ค่ะ
เรียกเอ่อไม่ได้ลงฮะไขกระจก
ไขกระจกรถลงมาคุย
พอไขกระจกเสร็จน่าจะตกลงกันไม่ได้ก็เลยยิงทิ้งกู้ภัยเมื่อวานนี้ให้ข้อมูลว่ารถของครูนาค
อืม
ก่อนที่จะถูกยิงเห็นบอกอยู่ในลักษณะก็คือเกียร์เดินหน้าใช่ไหมก็คือดีซึ่งเป็นการชะลอรถเพื่อคุยอะไรกันบางอย่างอย่างไม่เป็นทางการหลังจากนั้นถูกยิงรถก็เลยไหลตกข้างทางนี่ฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ล่าสุดวันนี้เราได้สอบถามทางด้านลูกของครูนาค
ค่ะ
เพราะพอเจอกระดาษที่ในรถของครูเขียนว่าคดีตี๋ใหญ่กำลังจะตัดสินแล้วคาดว่าตี๋ใหญ่มันอาจจะเคืองเรื่องนี้หรือไม่ปรากฏว่าลูกของครูให้ข้อมูลกับเราแล้วก็พูดทั้งน้ำตาบอกพ่อไม่เคยเล่าเรื่อง เรื่องราวเกี่ยวกับการไปทำงานกระบวนการที่จะต้องไปทำคดงคดีอะไรต่างๆให้ฟังเนี่ยนะฮะเพราะพ่อจะไม่เอาเรื่องเครียดๆมาบอกกับลูก
อืม
ประกอบกับคุณพ่อแยกทางกับคุณแม่เลยไม่ได้ติดต่อกันสักเท่าไหร่ตอนนี้ยังไม่สามารถทำใจได้แล้วก็ถือว่าคนร้ายโหดร้ายมากที่ยิงถึงเจ็ดนัดซ้อนมีเสียงของลูกด้วยนะครับขอแสดงความเสียใจด้วย
ค่ะ
ยังติดใจการเสียชีวิตอยู่ไหมครับ
ในในเรื่องส่วนนี้หนูขอให้เป็นการดำเนินหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรมากเพราะว่าก็เชื่อในกระบวนการยุติธรรมค่ะแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกๆคนเลยนะคะหนูเชื่อว่าพี่ๆก็มารอแล้วก็มาทำหน้าที่ของพี่ๆแต่ถ้าหากว่า
ครับ อืม ครับ อืม
มีการทำข่าวอะไรอย่างนี้หนูรบกวนช่วยปิดหน้าผู้เสียหายทั้งตัวหนูเองน้องชายแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ
อ๋อ ได้ครับ
ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะคะ
ครับคุณพ่อเคยบ่นอะไรให้ฟังไหมครับเกี่ยวกับเรื่องปมชนวนเหตุอะไรอย่างงี้
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเล่าเลยอืม
คุณพ่อทำหน้าที่ของคุณพ่อได้ดีไม่ไม่เคย ไม่เคยเอาเรื่องเครียดมาให้พวกหนูได้รับรู้เลย
อืมไม่เคยเล่าอะไรให้เราฟังเลย
ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะคะเดี๋ยวเบื้องต้นหนูจะต้องไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อ
อืม ได้
ก็ติดต่อกันปกติกับลูกๆใช่ไหมครับ
ชมครับแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลจากทางตำรวจเนี่ยนะครับขอให้ดูมือถือของครูนาคตัวที่ทำเป็นรายละเอียดให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งเพราะว่าในตัวมือถือของครูนาคเนี่ยมันมาจากกรณีที่ครูนาคนาคกำลังคุยโทรศัพท์แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายเนี่ยน่าจะเหมือนจะขับเข้ามาเจอหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในสัญญาณโทรศัพท์มือถือมันเขียนว่าลอคอตี๋ใหญ่
ค่ะ
ซึ่งลอคอนี่อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไร
ค่ะ
จะเป็นลูกค้าหรืออะไรก็สุดแล้วแต่แต่นี่คือโทรศัพท์ของครูนาค
ค่ะ
คุยกับตี๋ใหญ่เป็นไปได้ไหมว่าน่าจะเรียกให้ตี๋ใหญ่มาพูดคุยหรือตี๋ใหญ่อาจจะโทรมาแล้วหลังจากยิงเสร็จเนี่ยมือถือของครูก็เลยยังไม่ได้ตัดสายมันก็เลยไปสอดรับกับมือถือของไอ้ฆาตกรซึ่งมันก็ยังไม่ตัดสายด้วยแล้วมันก็เอาไปโยนทิ้งป่า
ค่ะ
โดยเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางตำรวจเองเนี่ยเดี๋ยวขอขึ้นเพจชนกันหน่อยได้ไหมทีมงานเอาเพจสองเพจนี้มาชนกัน มันจะเห็นเลยลักษณะเนี่ยนะฮะ นี่ ซ้ายมือคือมือถือของไอ้ตี๋ใหญ่
ค่ะ
ขวามือคือมือถือของครูนาคนี่ฮะแล้วก็ขณะเดียวกันอ่ะคราวนี้ให้ดูเต็มจอประวัติของตี๋ใหญ่จากการไปตรวจสอบเมเห็นบอกประวัติเขามีคดีคงคดีความอะไรบ้างครับ
มีประวัตินะคะก็คือเป็นเครือข่ายยาเสพติดของจิ๊บไผ่เขียวค่ะแล้วก็ทางด้านของนายตี๋ใหญ่มีคดีอาชญากรรมเกี่ยวกับพรบอาวุธปืนนะคะในพื้นที่สภ.เมืองสุพรรณบุรีส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคดีปลอมแปลงเอกสารและคดีร่วมกันพยายามฆ่าที่สภ.เสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้การติดตามหาตัวตี๋ใหญ่ก็สำคัญเนี่ยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวหลบหนีไปแล้วตอนที่หลบหนีเนี่ยไปเปลี่ยนเสื้อด้วยอย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังล่าสุดเนี่ยพอเราไปบ้านคุณตาเนี่ยไม่เจอคุณผู้ชมฮะเราก็มีข้อมูลว่าตี๋ใหญ่มันมีเมียอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าเราก็ตามไปที่บ้านเมียของตี๋ใหญ่เนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าชื่อว่าเจ้าเม
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าทันทีที่เราไปบ้านของคุณเมเนี่ยคุณผู้ชมฮะอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบ้านปิดอีกแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าขึ้นภาพ มอเตอร์ไซค์ตี๋ใหญ่มาหน่อยตอนที่หนี เพื่อคู่ขนานกันเป็นเบาะแสให้กับชาวบ้านด้วยนะฮะเห็นบอกว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเห็นทางด้านของเมย์ก็คือเมียของตี๋ใหญ่มาซื้อบ้านอยู่ที่นี่ประมาณหนึ่งปีแล้วแล้วมีลูกเล็กด้วยกันถูกไหม
ค่ะ
ส่วนตัวตี๋ใหญ่ขอยืนยันว่ามอเตอร์ไซค์ใช่ใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะเขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์ที่เห็นในภาพกล้องวงจรปิดก็คือ
อ่า
เอ็น Max สีดำ ตี๋ใหญ่ใช้ยี่ห้อนี้อยู่จริงนอกจากนี้ก็มีรถเก๋งอีกสองคันเป็นรถยนต์ซีวิกกับรถยนต์ Honda Jazz ค่ะแต่เห็นบอกว่าไม่เห็นรถยนต์มานานแล้วนะคะ
นี่ แล้วเมื่อสองวันก่อนเพิ่งเจอสองผัวเมีย
ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่เกิดคดีไม่มีใครเจอตี๋ใหญ่กับเมียอีกเลยแล้วบ้านวันนี้ปิดถูกไหม
อืม อืม
นี่นะเปิดภาพบ้านให้ดูสักนิดหนึ่งแต่ถามว่าเมียจะเกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้เราจะไม่ฟันธงเพราะสุดท้ายตำรวจตอนนี้ออกหมายจับก็คือแค่ตี๋ใหญ่บ้านเมียฮะนี่ที่ล็อกกุญแจ
ค่ะ อืม
หายไปเลยสองวันขณะที่ผู้กำกับบางปะอินพันตำรวจเอกอดิเรกโพธิปันก็บอกว่าตำรวจได้ข้อมูลมาพอสมควรจึงขอศาลอนุมัติหมายจับนะฮะแล้วก็ตอนนี้ยังมั่นใจว่าน่าจะตามตัวตี๋ใหญ่ได้เนี่ยนะครับจากการสอบสวนเนี่ยเห็นบอกว่าตี๋ใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมฮะน่าจะให้ครูเนี่ยหาทนายด้วยหรือไม่
อืม
แล้วปรากฏว่าพอใกล้จะตัดสินเขาอาจจะรู้สึกว่าเขากำลังจะแพ้มันก็เลยทำให้เขาอาจจะไม่พอใจหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวมีเสียงท่านผู้กำกับพูดถึงคดีนี้นะครับ
ค่ะ
กดอยู่ในรูปในมือถือที่ ผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยนะครับนำมาทิ้งตรงจุดนี้ที่ที่ผมให้ อี โอ ดี มาช่วยตรวจสอบใน เผื่อว่าจะเจอปืนในการก่อเหตุแค่นั้นเองนะครับก็ทำให้ครบทุกมิติซึ่งอัญวีก็ซึ่งเป็นแฟนเขาเนี่ยปัจจุบันก็ยังเป็นแฟนกันอยู่นะครับก็ได้ให้ความร่วมมืออย่างดีก็คือหนึ่งเขาก็ชี้ยืนยันว่ารถคันนี้เป็นของ นายตี๋นะครับแต่ ชื่อคร่าวๆก็ชื่อนายธนาศักดิ์นะครับ เสื้อ เสื้อขณะก่อเหตุคือเสื้อเนี่ยจะมีสองสอง ทั้งก่อก่อเหตุและหลังก่อเหตุนะครับขณะก่อเหตุเนี่ยจะเป็นเสื้อ
อ่ะประมาณนี้แหละครับเสื้อมันเปลี่ยนสองตัวคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ